อ๋อ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ยกหัวขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูทรงมันหน่อย ว่ามันได้ไหม แจ่มแจ่มเลยครับพี่น้อง นี่กำแพงบังหน่อยๆ ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ นี่แค่นี่ เดี๋ยวก็ช่างเขาก็จะยกหาเอง ขยับหาเองครับ เพราะว่าตำแหน่งก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะ เป็นไง เข้าล็อกไหมช่าง
ใกล้เคียงเฮ้ย ต้องเก็บมานอก
อ๋อ ใกล้เคียง พูดภาษาไทยได้ไหม
ไม่กล้อง
โอ้ เขมร โอ้ บอยพูดภาษาไทยพูดไม่ได้อีก นี่เขมรต่ำ ว่าเขมรต่ำ เขมรกรอม เขมรต่ำ เอา นี่คือ ไอ้ถุงลมตรงนี้ ไอ้ที่มันกระเด้งกระดอนเนี่ย มันช่างบอกว่ามันแตกแล้ว ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องกระดอนเท่าไรหรอก นี่ ทีนี้ก็เก็บสีเก็บอะไรก็ เดี๋ยวดึงตัวข้างในออกมา ตัวนี้ช่างสิงห์ก็เคาะมาก็เข้ารูปเข้าร่างแล้ว เหลือข้างในอีกนิดหนึ่ง นี่ โครงข้างในต้องดึงออกมาหน่อย ส่วนข้างหลังก็ นี่มันมายกชุดมันง่าย นี่ เราแค่มาตั้งก็เจาะน็อตใส่ แค่นี้ก็กระเด้งได้แล้วพี่น้อง อันนี้ก็ตัดย่นนะครับ ตัดย่นตัวนี้ ตัวข้างหลังตัดย่นไปนิดหนึ่ง เนี่ย 30 เซน ช่างเขาขีดเอาไว้ให้อยู่ 30 เซน ข้างหลังก็จะมีโบกี้อยู่ข้างขวานะครับ มันชอบดันออก เดี๋ยวทำโบกี้อีก ก็เริ่มจะดูดีแล้วครับ ดูสวย สีเขียวนะครับ เราจะทำเป็นสีเขียวเหมือนเดิม เก็บเก็บขัดขัดถูถูหน่อยหน่อย มีตังค์เดี๋ยวค่อยแต่งเติมกันไปอีก ถ้าไม่มีตังค์เราช่วงนี้เราใช้เงินกันเยอะนะครับ ใช้เงินกันเยอะ แล้วรถเราก็ไม่ได้วิ่งงาน จอด นี่เป็นช่วงที่เศรษฐกิจเขายาก ข้าวยากหมากแพง แต่เรานี่ใช้เงินกันแบบว่าเล่นเลย อ๋อ เจ้า S700 เสร็จภารกิจ ดูหลังให้ด้วยก๊อฟ ดูหลัง โบกหลังด้วย ต้องระมัดระวังครับ เพราะรถเรามันยาว โบกไปขวาก่อนเลย มาเลย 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 เลย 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 ตรงเลย ตรง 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 เลย เลย ห่าง ซ้าย ซ้าย เลย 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 ไป นี่ต้องระมัดระวังครับ ไม่ต้องรีบร้อน งานแบบนี้ต้องละเอียด เสร็จภารกิจ เสร็จภารกิจแล้วครับ ก็กลับบ้าน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะไปเอาปั๊มมาอีกชุดหนึ่งหรือเปล่า วันนี้ก็จบไปแล้วครับ หัวจ่าย จ่ายสดงดเชื่องเบื่อทวงนะครับ เอากลับอุดรไปแล้ว ส่วนเราก็จะไปหามาอีก นี่ เอามาใช้ แต่ยังขออนุญาตยังไม่ได้ นี่ เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปดูอีกรอบหนึ่ง สำหรับอนุญาต เข้าไปที่ อบต. อีกครั้งหนึ่ง เอา สองพี่น้อง กลับบ้านได้ นี่ดูระยะห่างๆ นะครับ อันนี้ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ ยังไม่เข้าล็อกเข้ารอย นี่ยัง นี่ก็พอดูได้ครับ ดูได้ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดๆ หน่อยๆ ล้างเช็ดถู แต่งเติมนิดๆ หน่อยๆ นี่ใช้ไปก่อน ว่างเดี๋ยวค่อยมีตังค์ก่อน เดี๋ยวเราว่างๆ ก็ค่อยแต่งเติมกันไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวมันจะหล่อ มันจะสวยไปเอง ส่วนเจ้าหัวเจ้า JCM เราก็วางอยู่นะครับ ใครสนใจ นี่มาคุยครับ ขายให้ถูกๆ ใครที่อยากได้หัวเจ้า JCM ไปไอ้ลายไฟ นี่ก็ไปตกแต่งได้ นี่ใส่กันชนไปนี่ สวยเลยครับนี่ เดี๋ยวมาลุ้น มาลุ้น มาลุ้น ใกล้แล้วครับ 50% วิ่งดีครับคันนี้ วิ่งแบบไหลลื่น เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถวิ่งล่องไอ้เข้าไอ้อะไรแกลบนี่ วิ่งแกลบแต่ก่อน นี่เขาวิ่งส่งแกลบตามไอ้อะไรฟาร์มไก่ นี่เขาปลดประจำการ คันนี้ก็ถือว่า จะเป็นคันแรกของป๋าเขาเหมือนกันนะ นี่ผมซื้อรถมาเจอแต่รถคันแรกของบริษัทเขา นี่มันก็จะมาค้ำมาคูณเรา ส่วนคันเหลืองที่ทำสีกันอยู่ที่โกดังนั้นก็เป็นรถคันแรกเลยครับ ของร้านวัสดุก่อสร้างอยู่ที่กระสัง ตอนนั้นผมไปดูเขาจอดนะครับ เขาจอดจนหยากไย่หรือว่าพวกแตนพวกตออะไรมันไปอยู่ ผมไปดูก็ไม่รู้มันถูกโฉลกไง ผมตัดสินใจเอา รถคันแรกของผม ซื้อมาครับนี่ ออกลูกออกหลานมาเยอะแยะเลย หรือว่ามันอยู่ที่ความพยายามของเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อรถคันแรกมาก็มานอนขี้เกียจก็ไม่ได้ ก็ตั้งใจทำมาหากินเก็บนะครับ เก็บหอมรอมริบ อยากได้อะไรก็ต้องขยันแล้วก็ต้องหานะครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้แล้วรอโชควาสนานี่ ไม่ใช่แล้ว แบบนั้นก็เกจิอาจารย์รุ่นไหนก็ช่วยไม่ได้นะ อยู่ที่ความเพียรความพยายามครับ ความเพียรความพยายาม อยากได้อะไรตั้งใจอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จ ไม่ใช่ว่าอยากได้แล้วไม่ทำไม่อะไรนี่ก็ ซื้อนะครับ ซื้อรถเกือบทุกปีครับผมเนี่ย อยากได้ก็ซื้อครับ ใจมันชอบ สมัยแต่ก่อนอยากขับรถ เห็นเขาขับ โอ้ อยากขับครับ แต่ว่าไม่มีปัญญาที่จะได้ขับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นรถของเรา จนมาได้ครอบครัวนี่ก็มามีรถเป็นเจ้าของตัวเอง ก็เก็บหอมรอมริบ ขยัน อดทน มุ่งทำแต่งานครับ ส่วนมากจะเน้นงานตลอด นี่เริ่มเข้ารูปเข้าทรงแล้วครับนี่ เจ้าหัวโปรเฟีย กันชน เก็บสีหน่อยหนึ่ง คือคันนี้เราจะทำไม่ได้สวยแบบเก็บสีจนเป๊ะเลยนะครับ เพราะว่าเอาให้แต่ขยับตัวได้ใช้งานได้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวเราค่อยเก็บตามไปอีกนะครับ เพราะว่าเราไม่เน้นสวยเท่าไหร่ คือเน้นให้มันแข็งแรงทนทาน ส่วนหัว JCM ถามว่ามันขับได้ไหม ขับได้ครับ แต่ผมไปเจอหัวตัวนี้มาก็ราคามันได้นะครับ ราคามันได้ แต่ถามว่าราคานี่ 27,000 มาช่างสีมาอีกก็เกือบจะเป็นหมื่น อันนี้ค่าช่างอีกหมื่นกว่าบาทอีก มันก็ตกไปเท่าไหร่แล้ว 40,000 กว่า 40,000 กว่า เหลือเดินไฟอีกนะครับ เดินไฟอีก น่าจะประมาณ 4-5,000 เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ 50,000 จบ คันนี้ 50,000 อันนี้ก็ยกขึ้นเข้ารูปเข้าทรงแล้วครับ เอาฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าขั้นตอนต่อไป ช่างตอนโรฮิงญา หรือว่าช่างตอนอะไร ปากีสถาน นี่ เขาจะกระเด้งกระดอนยังไงต่อ อ๋อ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ